ณ หมู่บ้านติดชายฝั่งทะเล
สวัสดีทุกคนขอต้อนรับสู่การประชุมหมู่บ้าน
สวัสดีจ้า
ดีจ้า
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
งั้นไปแล้วนะ
เอาอีกแล้ว
ไม่มีอะไร
ใจเย็นก่อน
เจ๊
มาก
ก็คือ
แกเมาแน่เลยเนี่ย
เออเจ๊เมา
ไม่นะ ก็คือวันนี้เนี่ยนะเราจะมาได้มาคุยกันเรื่องการแบบเกิดสึนามิเพราะว่าเราเนี่ยบ้านก็แบบติดทะเลขนาดเนี้ยก็ต้องแบบสึนามิแล้วป่ะ
หรอ เอาเราติดสึนามิเหรอ
เพิ่งรู้กันวันนี้แหละ
เอาอ๋อ
เออแล้วทุกคนรู้จักอะไรเกี่ยวกับสึนามิบ้าง
ไม่รู้อะ
เอ้า
จริงปะ
อะไรคือสึนามิอะ
โง่อะทำไมโง่อย่างเงี้ย
ก็เกิดมาโง่ผิดเหรอ
โอ้ย
ก็หนูโง่
สึนามิก็คือคลื่นลูกใหญ่ๆที่ทะเลไง รู้ไหมมาจากสาเหตุอะไร
อ๋อ ไม่รู้อะ
อาจจะเกิดจากสาเหตุแผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ในทะเลหรือการระเบิดของภูเขาไฟ
ระเบิดเลย
อ๋อขอบคุณนะที่บอกอยากรู้มากๆทำลายร่างกายอะ
ใช่แล้วนอกจากนี้นะมันยังมีความยาว 200 กิโลเมตรเลย แล้วก็สามารถมีความเร็วอะถึง 950 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือแบบเร็วมากๆเลย
อ๋อเหรอ
อยากรู้หน่อยดิ
อ๋ออ๋ออยากรู้อยากรู้
เออ
แล้ว ใครอะเออนั่นใครวะน่ะ
กี่คนกี่คน
สองคน
ใช่หรอบ้านะ
กี่คน
อ๋อใครจุนะคนหนึ่ง
อ้าวตายแล้วใครล่ะ
วิทยากรวันนี้วิทยากรก็จะมาให้ความรู้กับพวกเราไงพวกเราจะได้แบบมีความรู้
เขามีความรู้แต่เราไม่มีความรู้
เราไม่มีสมอง
เตรียมหมอนจ้ะผ้าห่มด้วย
โอเคงั้นก็ฟังวิทยากรกันได้เลย
ค่ะ
ครับวันนี้ผมวิทยากรบุญวีจะมาแนะนำเรื่องการอพยพจากสึนามินะครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยก็คือ เราต้องศึกษาว่าสึนามิเป็นยังไง แล้วก็เราควรจะรู้ว่ามันส่งผลอะไรกับเราบ้าง และควรจะหลีกเลี่ยงยังไงครับ อย่างที่สองที่เราต้องรู้เลยก็คือ พวกป้ายแสดงป้ายเตือนภัยหรือว่าป้ายแสดง ความอันตรายต่างๆ และก็
ไปไฟได้ไหมคะแบบไปไฟเชียร์ไอดอลอะค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้อย่างที่สามนะครับก็คือพวกอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคและของใช้ที่จำเป็นต่างๆเช่นกระดาษชำระอุปกรณ์ให้แสงสว่างและเครื่องมือให้สัญญาณต่างๆเช่นโทรศัพท์มือถือครับผม
ขอบคุณค่ะ
ข่าวด่วนเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วเกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.6 ริกเตอร์ บริเวณเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งอันดามัน ขอให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยดังนี้ 1. ควรวิ่งหนีไปยังที่บริเวณปลอดภัย ควรอยู่บนที่สูงและไม่ควรวิ่งขนาบชายฝั่ง 2. อยู่ในที่ที่ปลอดภัยจนกว่าจะแน่ใจ 3. ไม่ควรหลบอยู่ในรถยนต์ เพราะคลื่นสึนามิสามารถพัดรถยนต์ได้ 4. ติดตามข่าวสารและทำตามคำแนะนำและคำสั่งของทางการ 5. หากอยู่บนเรือให้แล่นเรือไปยังบริเวณน้ำลึก และรอจนกว่าเหตุการณ์จะสงบขณะนี้เราอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุภายหลังการเกิดสึนามิณเกาะสุมาตรา ข้อปฏิบัติหลังเกิดสึนามิควรมีดังนี้ 1. ไม่ควรเข้าไปในที่ที่แจ้งว่าเป็นที่อันตราย 2. ตรวจสอบเครื่องใช้ในบ้าน สภาพบ้าน และเครื่องใช้ไฟฟ้า 3. ระวังโรคระบาดหลังเกิดสึนามิ
เริ่ม
หลังจากเกิดสถานการณ์สึนามิ หมู่บ้านของเราก็ผ่านมาได้อย่างราบรื่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะ